สวัสดีครับ
ชื่อปิงครับ
kritsanasak harirakpaibool ครับ
5401
ครับ
วันนี้เอามาทำ something like that
ครับ
เดี๋ยว
มิง go
ให้
02
มาแล้ว
ครับผม
เราก็จะ
ทำการวิเคราะห์
เราพร้อม
ไปที่
กด
หลัง
ไปที่
หลัง เริ่มจาก
ข้อ
ครับ
ที่
หน้านะครับ
ที่นะครับ
เราจะ
เอ้ยซอย
ว่า
ซอยครับซอยกันครับ
นั้น
ครับผมดูเลยดูมาเลยเราไปดูกันเลยดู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 
property
yeah
แล้ว
ก็
นี่ครับดูที่
เรามาทำเริ่ม
จาก
component
นี่ครับไปที่ main property ครับผม
จากนั้นเรา
ที่ label นะครับนะครับ option นะครับเปลี่ยนได้หมดเลย customer setting เปลี่ยนเลย
นี่เอาตัวอะไรก็ได้ออกมาข้างหน้าผมว่า this นะครับ this
เปลี่ยนเป็นกรัมกิโลอะไรได้
ครับเสียงจะมัวมัวโอเค
ได้ไหม
and คลิกครับผมไปที่
เป็น
จักรยาน
คุณไม่ต้อง
เย่เย่เย่ยกได้แล้วทำไงดี
ครับไปที่
โอเค
นะครับ
เย่
สมองเรา
กันดูนะ
ที่
one
calculate
one
ครับผม
one one กันดู
เป็นการหาจุดเท้าของชิ้นงานนะครับ กดแล้วนะครับ กดแล้วต้องรอครับโอเคครับแล้วก็ไปที่
แล้วครับขอบคุณครับงานดีๆวันนี้
ลองทำการนี่ฮะมีอะไรบ้างมีอะไรโป๊ะกันบ้างสเบอร์เฮมกัน
ฉันกำลังทำอะไรอยู่
ครับผม
ดูสิดูอย่างนี้ถูกไหม
ผมไม่
กดนะครับเช้า
ครั้งลากออกไปจะได้
เลยพอมันจะงงมาก
ขอบคุณครับ
ทุกคนสังเกตไหมทำไมจักรยานถึงไม่มีโซ่
suppress
ตบมือต้องงานเลื่อนได้ไงวะ โซ่หายไปไหนอะ
suppress
อย่าลืมทำโซ่กันจักรยานวิ่งได้ไงเนี่ย
suppress suppress
จากวันนี้
ตอบได้บ้างครับ
มีวันนั้น
ให้ได้ยินเสียงดบทีออกมาบ้าง
ไม่มีโซ่
จะเป็นเสียง
เรามาแต่งไปนะครับผม มีลมได้ไหมล้อมีลม
ครับเชิญครับ
ได้ครับ
นี่ครับ
ลากขึ้นไป
ครับเป็นไง
ลากขึ้นไป
หายไปสิครับ
เอ๊ะเป็นไรเนี่ยงงจังเลย
ครับ
ใจสงบ
ครับผม
ไม่พร้อมรบอยากเที่ยว
จะหายหมด
โอเค ลาก
Yes,
บนลากข้างล่างแล้วแต่ปื๊ด
คลิกที่งูพันต้นไม้
ลากนิดจืด
นี่ครับ
ไปไกล
ว่าสปริงอ่ะ
ตาม
ซ้อนทับไอตัวประคองสปริง
มาถึงโช
แยกมันออกมา
ลากขึ้นบน
เป็นการ
เครียดเว้ยเครียดเว้ยทำไงดีวะเครียดเว้ยเครียดเว้ย
นั้น
อีกข้าง
ครับ
ลาก
คลิกไป
ลงล่าง
ครับ
เลยดีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โช้คสองอันทำต่างกัน
โง่
ไม่เป็นไร ผลลัพธ์ออกมานั้นไซเรา
โอ้เบื่อ เอ้ยดูทำไมวะ
ทีมงานผมไม่ชนกันครับ
โอเค
สรุปแล้วจากการวิเคราะห์ทีมงานไม่ชนกันเพราะ
ไปที่
ผม
ข้อต่อเฮ้ย
ออกแบบมาดีมีการดีไซน์ที่ดีมีความชำนาญในการดีไซน์ครับผม
ตัวต่อเบาะเราได้แล้ว กระจ่างแจ้ง
ครับผมนี่ก็เป็นแค่ข่าวส่วนบุคคลนะครับผมบางคนก็ทำแล้วชนก็ผมก็ไม่เข้าใจคือถ้าลงท้ายเป็น
สดใส แยกกันหมด
URE แล้วไม่ชน
ไปที่ Extrude Line Sketch
คนเลยไม่มีปัญหา ครับผม ครับผมเลยง่ายๆ
แล้วบรรจง
จบครับจบ
ค่อยๆซูม
ออกมาแล้ว ดูพ่อไป
ค่อยๆคลิก
ครับผมอีกข้างก็เหมือนกัน
คลิกเบาๆคลิกสองอัน
ทำสองข้าง ข้างเดียว
นั้นแล้วทำไงต่อ
ข้างเหมือนกัน
คลิกขวาที คลิกขวานู้นคลิกใหม่ได้ คลิกคลิกคลิก
เออ
ต้องสิ
จูครับ interface
คลิกถูกใจ นั้นแปล ว่าคุณชอบ
ครับผม เราจะได้เห็นเส้นนะครับเส้นที่มันบรรจบมันแจ้งกันนะครับ
ดูวงล้อครับ
ออกมายังไง
ที่สวยงาม
เหมือนกับว่าทำที่ทำแบบนี้เพื่อกับให้วิศวกร
ไม่ทับกัน เราไม่สน
รู้ว่าเอ้ย
ไม่ทับกันเราไม่สน
มันยังไงนะมันประกอบกันตรงไหนอะไรยังไงก็เห็นเป็นชิ้นงานที่
ไม่เข้มข้นเราไม่นอน
ชัดเจนขึ้นเพื่อในการแบบ
ignore นะครับ ignore
ชี้แจงกันงานคิดไม่หมด
นี่ครับแดน
อยากทำแล้วก็ทำ ไม่ว่าจริงคิดที่จะอยากได้อะไม่ว่าทำยังไง
นะต้อง
นี่คลิกไปดิ อยากคลิกตรงไหนก็คลิกไปดิ ครับ คลิกไปให้หมดเลยครับคลิกคลิกคลิก คลิกคลิกคลิก นี่ร่างกายผมไม่ค่อยแข็งแรงนะครับไม่ได้กินโปรตีนไป ต้องขอขอบคุณโปรตีนนิวทริไลท์ด้วยนะครับที่ผมให้ผมมาวันนี้ อาจารย์สนใจครับผมอยากเป็นเครือข่ายผม ให้ผมเป็น upline ของอาจารย์ได้ ง่ายๆ เพียงติดต่อผมมาหรือพี่ที่กำลังดูคลิปอยู่นี้นะครับผม ธุรกิจสร้างได้นะครับด้วยมือของเรา ขอบคุณครับ โอ้โห ผ้าห่มได้กลิ่นควันบาลากุเหรอครับ อย่างหอมอะครับตอนนี้ คลิกไปครับนั่งสนคลิกไป ครับ สำเร็จแล้วครับ